สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพ ศาลสวนชวนคิด ซึ่งเป็นงาน ถวายเป็นพุทธบูชา แล้วถวายเป็น อาจาริยบูชาพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ วันนี้เป็นเช้าของวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับเช้าวันนี้ จะนำ เรื่อง ว่าด้วย การตอบปัญหา การตอบปัญหาธรรม โดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่ จะเป็นผู้ที่ หยิบคำถาม ของสาธุชน ผู้ที่สนใจในพุทธธรรม แล้วมีปัญหา นำมา กราบนมัสการ ถามพระเดชพระคุณท่าน วันนี้กระผมจะ ขอนำเอา ปัญหาต่างๆ ที่ผู้คนที่สนใจแล้วก็นำกราบนมัสการ ถามพระคุณท่าน ท่านก็จะตอบ คำถามเหล่านั้นไปทีละข้อทีละข้อ ขอเรียนเชิญคุณผู้ชมได้ติดตามไปทีละ ตอนทีละตอน เป็นการตอบคำถามไปทีละข้อทีละข้อ หากคุณผู้ชม มีความสนใจ อยากจะช่วย ปฏิบัติงานในฐานะที่เป็นอาสาสมัคร เพื่อสังคม แทนคนแผ่นดิน ก็ได้โปรด แชร์ฝากเพื่อนๆต่อไป เพื่อเป็นการทำงาน ร่วมกัน ขอขอบพระคุณ ทุกท่านในโอกาสนี้ด้วยต่อไปก็มาติดตาม รับชม รับฟัง การตอบปัญหาของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณหลวงปู่พุทธทาส ซึ่งวันนี้จะเป็นการตอบ ปัญหาข้อที่หนึ่ง ขอเชิญท่านติดตาม ในโอกาสนี้เชิญครับ
การบรรยายข้อธรรมะ เรื่องใดเรื่องหนึ่ง ซึ่งกระทำอยู่เป็นประจำวันนั้น วันนี้ เปลี่ยนเป็นการตอบปัญหา ที่มีผู้ถาม ค้างคาอยู่เป็นอันมาก ที่จริงการตอบปัญหาข้อหนึ่งก็คือการบรรยายธรรมะข้อหนึ่งนั่นเอง หากแต่ว่าเราไม่ได้บรรยายกันอย่างยืดยาว คงบรรยายเป็นเพียงคำตอบเฉพาะ ประเด็นที่เขาถาม ผู้ฟังจะต้องกำหนด เอาเองว่ามันเป็นธรรมะข้อไหนอย่างไร มีผู้ถามว่าการทำให้จิตว่าง หรือสุญญตา เกิดขึ้นตลอดไป จำเป็นหรือไม่ ที่จะฝึกวิปัสสนาสมาธิ ปัญหานี้แสดงว่าผู้ถาม ไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าวิปัสสนาสมาธิ รวมทั้งยังไม่รู้จักสิ่งที่เรียกว่าสุญญตา ด้วยพร้อมกันไปจึงได้ถามอย่างนี้ การทำให้จิตว่าง หรือจิตประกอบด้วย สุญญตาธรรมอยู่เสมอ นั่นแหละคือตัวการทำวิปัสสนาหรือการทำสมาธิ ในที่นี้เขาใช้คำว่าวิปัสสนาสมาธิ เป็นคำที่ถูกต้อง ที่สุดแต่รู้สึกว่าจะเกินความรู้ของผู้ถาม ผู้ถามไม่ได้มีความรู้ถูกต้องถึงอย่างนั้น ใช้คำไปโดยบังเอิญแล้วก็ไปตรงกับ คำที่มันถูกต้องที่สุด ซึ่งไม่ค่อยมีใครใช้พูดกันด้วย คำว่าวิปัสสนาสมาธิ มันกลับกันอยู่กับคำที่เขาพูดกันอยู่ตามปกติว่าสมาธิและวิปัสสนา ถ้าไปพูดว่าวิปัสสนาสมาธินั่นมันถูก เกินระดับธรรมดา แปลว่าสมาธิ ที่ให้เกิดวิปัสสนา นี่ถูกอย่างยิ่ง ทำวิปัสสนาสมาธิหมายความว่าทำสมาธิชนิดที่ให้เกิดวิปัสสนา เราจะต้องฝึกฝนสมาธิ ชนิดที่ให้เกิดวิปัสสนาและใน วิปัสสนานั้นเห็นความจริงเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาคือเรื่องสุญญตานั่นเอง เมื่อจิตเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาของสิ่งทั้งหลายทั้งปวงแล้ว จิตก็ไม่จับฉวยอะไรไว้โดยความเป็นตัวกูหรือของกู เนี่ยจิตมันจึงว่างจากการจับฉวยเราเรียกว่าจิตว่าง เปรียบเหมือนกับมือของเราถ้าไม่ได้จับอะไรไว้ เราก็เรียกว่ามือว่าง แต่ว่าอย่าไปทำเล่นกับมือว่างไอ้มือว่างนั่นแหละมันจะชกเอาเจ็บหรือว่าจะทำอะไรได้ทุกอย่าง ถ้ามือมันไปกำอะไรอยู่หรือไปถูกล่ามถูกมัดเสียมันก็ทำอะไรไม่ได้ นั่นมือที่ว่างนั่นคือเก่งกล้าสามารถจะทำอะไรได้ดี จิตว่างก็เหมือนกัน ประกอบอยู่ด้วยสติปัญญาและกำลัง ทำอะไรได้ดี ที่สุด แม้กระทั่งในชีวิตประจำวัน แม้กระทั่งที่จะดับกิเลสดับทุกข์ ให้เป็นไปเพื่อนิพพาน นั้นถ้าใครทำวิปัสสนาสมาธิ ได้ ถูกต้องจริงตรงตามตัวหนังสือคำคำนี้นั่นน่ะคือการทำให้จิตว่าง หรือจิตประกอบด้วยสุญญตา การที่เขาถามว่าการทำให้มีจิตว่างหรือสุญญตาเกิดขึ้นตลอดไป นั่นจำเป็นหรือไม่ที่จะฝึกวิปัสสนาสมาธิ แล้วก็ตอบว่าจำเป็น เพราะนั่นคือการทำให้จิตว่างหรือประกอบอยู่ด้วยสุญญตา